ครับมื้อนี้ก็เข้าโคกคือเก่าครับ เห็ดกอแดงครับ นี่ครับ สองดอกสามดอก สี่ดอกห้าดอกครับมื้อนี้ มีแต่ดอกตุ่มๆครับหมองเขาออกครับ ฝนหัวกระโตกมาใส่ครับ ครับในที่สุดกับพ่อครับ เห็ดปวกไงครับ มันกระโปรงผลูขึ้นมาเลยครับเบิ้งครับขา ขาบักยางไงนะครับเบิ้งครับ สิไงซ้ำใด เห็ดปวกครับเห็ดปวก อึบตัดเอาหมองนี้เลยครับ ชืบไม่ ไม่ไหน บ่ได้หอดขามัน เอาหมองนี้แล้วเอาซับนี่ละจงห่างมันไว้ ดอกง่ายครับซ้ำปกมือเลย ขามันครับปัดที่นี่กับพ่ออีกแล้วครับ เห็ด ตัวบักใหญ่เลยครับ ปืด เห็ดกอใหญ่ครับ ดูแล้วครับดอก ขาใหญ่ก็โป้มือครับปืดสุดยอดเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยวันนี้ ครับพ่ออีกแล้วครับมาบนี้โอ้ยดอกนี่อยู่ดอกเดียวครับ ดอกนี้อยู่ดอกเดียว มาเคลียร์เบิ้งมือก่อนครับพับมองกระมาเนี่ยครับเนี่ย มองกระเขาโคก พ่อว่าหันหมูหนึ่ง อันนี้อยู่ดอกเดียวครับ อยู่ดอกเดียว เห็ดกอแดงครับ